สวัสดีครับพบกับผมบ่าวเคน สาวติ๊ก อีสานพอกะเทินครับ
สวัสดีจ้าพี่น้อง
มาเบิ่งผลงานของเราวันนี้
ทั้งวัน นี่ตอนเช้า แต่ว่าคลิปนี้เขาสิปล่อยมื้ออื่นเนาะ บ่าวเคนเนาะ
ครับ ปล่อยบ่ทัน
ปล่อยบ่ทันรัวๆ เลยพี่น้อง ตาแฉะ เผาะฝ้าย
เผาะฝ้าย
ลูบเอาดินออกจักหน่อย ค่อยเอาไปแช่น้ำ
นี่อุ้ยเลย นี่แหละแซ่บแล้วว่ะ เห็ดเผาะฝ้ายนี่แซ่บ มันอ่อน
ผลงานเอาผมเห็ดระโงกอีกสองกะม่อง
นี่เห็ดระโงก
ตะกร้า แต่บ้านสาวติ๊กเอิ้นกะม่องเด้อจ้ะ กะม่องกะของ
กะม่องกะของ ลึกหลายคัก
ลูบดินออก ล้างแกงจ้ะ สาวติ๊กสิเลือกแกงเห็ดเผาะ ใส่เห็ดระโงก ถ้าดอกบานเดี๋ยวสาวติ๊กสินึ่งไว้
เนาะ
นึ่งไว้กินกับแจ่ว มื้อใหม่ แต่มื้อสิกินแกงเห็ดเผาะนี่แหละ
แกงเห็ดเผาะ นี่เด้ หลายคัก
ล้างก่อน ล้างก่อน ยังบ่ล้าง ไว้แกงก็ได้ ดอกตูมแยกแกง ดอกบานแยกนึ่ง ป้าโต หมู่เดียวเจ้าบนแล่นอ้อมนี่ มันขาวหมู่เดียวได้ มันอ้อม
ทางเลือกไปของเรา
ยังบ่ได้ไป
โอ้ย ออกมาได้
นี่ นี่ ได้เห็ดเผิ้งพร้อมตะกร้านี่ ตะกร้านี่ได้เห็ดเผิ้ง
ดอนนะฮะ ดอน
บอกนั่นก็ได้
โอ้ เต็มหมดเลย นาเขา นาลงไปหานา นาเขาเจ้า
มาจ้ะ มาแกงบัดนี้ ซอยกันล้างเรียบร้อยละ ก่อนหน้าพริกกับน้ำปลาร้าจ้ะ เดือดเรียบร้อยแล้ว ลงไปเลย เทเลยเด้อ ชุบ เห็ดเผาะสิอยู่ข้างล่าง เห็ดเพาะก็มีแต่อ่อนๆจะแก่เจอเม็ดเดียว ที่เหลืออ่อนหมดเลย แก่มันจะเป็นดำๆแบบนี้จ้ะนี่ ที่เหลือมันจะเป็นขาวๆนี่
ยายแต่ว่าเอาโลดมันนะ
<laughs> นี่จ้ะแล้วก็รอให้เห็ดยุบจ้ะบัดนี้เดี๋ยวเราค่อยมาใส่ผักอีตู่กับใบ ส้มติ้วสติ๊กก็ลืมเผื่อขึ้นออก
ดอกบานเราก็จะนึ่งไว้ นึ่งใส่ถุงไว้ นึ่งไว้กินกับแจ่วก็ได้แซ่บ
หนึ่งไว้กินกับแจ่วมื้ออื่นพุ่นละจ้ะ แล้วก็แบ่งแช่ตู้ไว้นำ บาน แต่ดอกมันแข็งมาก ดอกหนาๆทั้งนั้นเลยจ้ะ เนี่ย มันโซน พึบ
ใส่ซึ้งใหญ่ได้แด้เป็นหลาย
โอ้ยไปแล้ว หวดหรือว่าซึ้งน้อยเนี่ยมันสิได้หนึ่งหลายรอบบ่แม่นหยังดอก
<laughs>
รุ่นนี้โลด นะ หลายอีหลีเฮ็ดก็ได้ตาสะอ่อน ยายยังอ่อนโซนนำ โอ้ยเจอตอนมันเป็นไข่เด้ว่ะว่าบ่เศร้า ล่างจนแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ย เสียดายเจอตอนบาน คนยากเวียกยายวะบ่มีคนไปหาหน้านี่เนาะ
เพิ่นเริ่มลงนาเลย
เห็นสติ๊กหันต้องเฝ้า
บ้านสติ๊ก บางคนเพิ่นยังดำอยู่เนาะ
ดำ
เพิ่นดำอยู่
ดำครึ่งต่อครึ่งพอเลยจ้ะ
แม่น
ครึ่งต่อครึ่ง กับ หวาน
เพิ่นก็เลยสิยากเวียกช่วงนี้ ให้สติ๊กเอาไปนึ่งเรียงให้เรียบร้อยก่อนครับหลายคัก
หอมมาก ผักติ้วลงไปก่อนเลยเด้อจ้ะ นี่ นะ เพาะ มาพี่น้องบัดนี้เตรียมเสิร์ฟจ้าพร้อมแซ่บ
เสร็จแล้วครับเมนูเย็นนี้ของเราแกงเห็ด ตำมักถั่ว มีลูกชิ้นด้วยมาแถมหน้าแซ่บนำกันพร้อมหน้าพร้อมตา
เป็นยังกินข้าวฮ้อนข้าวเงี้ย
แซ่บดี
เดี๋ยวเป็นไข่ของเขา ไข่ หวานนะ
อยู่ในเพาะ
บ่ฮ้อน
ตำถั่ว
ฮ้อนแห้ง กินแซ่บๆเลยเนาะเห็ดผึ้งก็แซ่บ
เราคือตอนเพาะ
อ่อนมันก็แซ่บอยู่เฮ็ดนี่ก็
นะ
ก็
เหมือนอ่อนท้องเหมือน มันอ่อนแล้ว
ไม่เกิดก็แซ่บอยู่ น้อยจ้ะ
มันเนาะ อืม มัน
ต่างเกิดไป
ดอกแก่เพิ่นหั่นเนาะ
ดอกแก่ก็ได้ดอก
อืม
ได้บ่หลายว่าสิไปหาหน่อไม้มาแกงใส่ว่าบัดได้เห็ดระโงกนำบัดนี้ แกงแต่เห็ดนี่แล้ว
ยังไงก็โจะมันให้ระบอดมัน มันยาวหรอมันจะเหลือ10 หก มันจะบ่ดอก เราไปเคยให้
อืม
มันอุดหน่อมัน หน่อ มันคือทำไมก็เจ็บ
อืม แต่มันคือน้ำมันหยังแบบนี้ คือน้ำมันหยัง
ไม่ไปตั้งทำไมกลางทุ่งนาเฮาหนะมันเป็นจุ่มอยู่ขนาด มันแคมข้างนั่นอยู่ขนาด มันไม่ตั้งเขาอื่นฮะ ไม่
ไข่จาง
ดูมันยาวฮะมันน้อย
จักแล้ว
ลืมชื่อมันละ
มันชื่อมันแล้ว
มันบ่เกิดมันคันให้ขนาดดอกมันอยู่ในป่ามันเบิดมันเป็นซุ่มแบบใหญ่ใหญ่นะ
อืม
อืม
หน่อมันดอกก็ตกก็เต้น
มันจะออกช่วงไหน
นะ เป็นเก้าอยู่สิพูน
อืม
เดี๋ยวก็ฝนตกนี่มันก็สิออกมาแหละ
มันอยู่คันนาเหรอวะ
เออนะขนาดแคมห้วยแคมนาเขาแบบขนาดอาหารมันเป็นดอนอยู่เป็น ยงอยู่ฮักเอาอยู่แคมนาเอาหนูให้อึด
อืมเป็นแหนงเป็นแหนงเลยเนาะ
ไข่สูตรแบบบ่แม่นวะ แม่สูตรก็ต่างหากเลยนะ
หมดเพชรบ่ หมดเพชร
อืม
เนี่ยเพชร
อืม
เดี๋ยว
หน่อไม้
อืม
เพชรหน่อไม้เขาอื่น
หมดเพชร
โอเคแซ่บคือกันเลยเนาะ
อืม
นะคือหน่อไม้ก็แซ่บหั่นแหละ
อืม
บ่ได้ซักเนาะ
มันละซ้ำโปมือโปมือนี่เนาะ
เออซ้ำมัน
อืม
อืมนึกออกแล้ว
บริจักฮักมาโปกแกงเป็นริ้วๆเลย
แกงคือหน่อไม้ก็แซ่บแหละบ่ได้เอาหั่นแหละ
อืม
ลอกหน่อยมันจะออก
บ่ได้ทักบ่ได้สั่งแกงเลย ตัดอ่อนๆออกอ่ะ
มันเบื่อขมเลยเนาะ
พอดีแซ่บเลยเนาะ
ก็ขม ต้มจังหน่อย
บ่ได้ขม
หน่อก็พอดีแซ่บ
อืม จังหน่อยมันจะออก ฝนเร่งเข้าเร่งเข้ามันก็ออก
อืม
อันนี้ก็เป็นออกแล้ว
ยังไม่เห็นเลยเปิดเบิ่งดูมัน น่าเบิ่งดู
ฝนจักหน่อยไปแล้วเนาะมันถึงออก จักหน่อย
น่าเหีย
ฝนหาก็มา
ใช่ เริ่มออก งามไม่เล่นไม้ออกเลย ออกเลยออกเป็นลาบเลยซุ่มก็ออกเลย ลงไปทางนี้ ซุ่มใหญ่หลาย
หาบางทางเหล็กมันใหญ่ๆมันต้นใหญ่ๆนะเนาะ
งามใหญ่
อุ้ยสวยมาก
บางคนก็จะมาหาก็จะเปาะลำทางจะปิดเลยกลับมาหา
เหรอ อืม
ทางร่อนห้าเฮ็ดหัน
อืม
อืม
มันก็หุ่นหัน
หมวกเขา
คนลงมาเอาไปทางทาง
อืม
คอยมาเปาะเอา เปาะมาแกง
<laughs> จะปอกให้ทางเลยเนาะ
ใช้เพชรใช้กันหมดยา เอา
อืม
หาอยู่ให้หมดเอาเฮ็ดแล้วเอาหน่อไม้ มันเป็นเหล่าอยู่เลย
อืม
ไม่ใช่ทางเป็นมา
เอาอย่าง คนนี้ต้องเป็นคนใหญ่
จับ
อืม
เขาห้องอย่างกันไม่รู้
ไปหอน้ำเขา
เขาห้องอย่างกันไม่รู้พอหน่อย เขาส่งเสียงหน่อย
เขาถือโคบเห่าเขา ตัวเล็กอยู่ด้วย เงียบๆไว้อย่าส่งเสียงตัวน้อยๆเนี่ย
นอนละ
เกิดว่าตรงไหนวะ
เอาหามันบ่ได้ดอกขอยัด
<laughs>
เห็นหุ่นก็กินขาดแล้ว
กินให้แซ่บ แล้วกินต่อเรื่อยๆเนาะเอาครับคลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกำลังใจให้หน่อยนะครับแล้วพบกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ